สวัสดีค่ะ ความเครียดนี่เหมือนจะเป็นเรื่องที่คุ้นเคยกันดีนะคะ ในยุคนี้ แต่ก็อดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมมันถึงดู รุนแรงขึ้น ซับซ้อนขึ้น วันนี้เราเลยอยากจะมาคุยกันในเชิงลึกเรื่องนี้ค่ะ โดยมีข้อมูลอ้างอิงจากบทความหนึ่งที่น่าสนใจมาก บนเว็บของโรงพยาบาลธัญลักษณ์สงขลา ซึ่งเขาได้นำเสนอแนวคิดของคุณหมอไกรสิทธิ์นฤคทพิชัย จิตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ เราจะมาลองดูกันว่า เอ๊ะ ต้นตอจริง ๆ ของความกดดันยุคใหม่ๆเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วเราพอจะ รับมือกับมันยังไงได้บ้าง
ครับ บทความนี้น่าสนใจจริง ๆ ครับ ชี้ประเด็นสำคัญไว้เยอะเลย โดยเฉพาะปัจจัยกระตุ้นความเครียดที่ มันไม่ได้มาจากเรื่องเดียวโดด ๆ แล้ว คือมันมาจากหลายทางพร้อม ๆ กัน อย่างแรกเลยที่เห็นชัด ๆ ก็เรื่องเศรษฐกิจนี่แหละครับ ทั้งระดับโลกทั้งในบ้านเราเอง ความผันผวนมันสูงมาก
ค่ะ สูงจริง ๆ
ครับ ผลกระทบจากเหตุการณ์ใหญ่ ๆ อย่างภัยพิบัติหรือว่าวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยมันทำให้คนตกงานเยอะขึ้น โรงงานปิดตัว คือมันสร้างความไม่มั่นคงทางการเงินนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นรากฐานของความเครียดเลย
จริงค่ะ พอเรื่องปากท้องมันสั่นคลอนนี่ เรื่องอื่นก็เหมือนจะตามมาเป็นพรวนเลยนะคะ ในบทความยังชี้ไปที่ปัจจัยทางสังคมอื่น ๆ ด้วยใช่ไหมคะ อย่างเรื่องยาเสพติดหรือความปลอดภัยในชีวิตประจำวัน
ใช่ครับ ซึ่งบางทีมันก็เกี่ยวเนื่องมาจากปัญหาเศรษฐกิจนั่นแหละครับ พอมันมารวมกับความขัดแย้งทางการเมือง หรือว่าภัยธรรมชาติที่เดี๋ยวนี้ แบบว่าคาดเดาได้ยากขึ้นเรื่อย
ค่ะ เดี๋ยวนี้คาดเดายากมาก
ๆ ครับ มันก็ยิ่งทำให้คนรู้สึกเหมือนอยู่บนความไม่แน่นอนตลอดเวลา กังวล ไม่มั่นคง
แล้วที่น่าสนใจคือมีปัจจัยอื่น ๆ ที่อาจจะดู ใกล้ตัวกว่านั้นอีกใช่ไหมคะ
มีครับ มีอย่างเรื่องสถาบันครอบครัวที่อาจจะไม่ได้แข็งแรงเหมือนเมื่อก่อน ความผูกพันอาจจะน้อยลง บวกกับสิ่งยั่วยุต่างๆ ในสังคมที่มันเข้าถึงง่ายขึ้นเยอะเลยครับ สมัยนี้ แล้วก็ที่สำคัญมากๆในยุคดิจิทัล ก็คือผลกระทบจากข้อมูลข่าวสาร
อ๋อ เรื่องข่าว เรื่องโซเชียลมีเดีย
ครับ ข่าวลวงข้อมูลที่มันบิดเบือนไปเนี่ย มันแพร่กระจายเร็วมากแล้วก็แรงกว่าเมื่อก่อนเยอะ การที่เราต้องรับข้อมูลลบๆ หรือเจอข่าวปลอมซ้ำๆเนี่ย มันก็บั่นทอนจิตใจเราไปโดยไม่รู้ตัวเลยนะครับ ซึ่งความเครียดสะสมพวกนี้มันไม่ได้อยู่แค่ในใจนะ มันส่งผลเสียต่อร่างกายเราจริง
ค่ะ กระทบกายด้วย
ๆ ครับ ตั้งแต่เรื่องความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ โรคกระเพาะ หรือแม้กระทั่งเพิ่มความเสี่ยงของมะเร็งได้เลยนะ
โห ฟังดูเหมือนเรากำลังเผชิญกับ มรสุมหลายด้านมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งเรื่องใหญ่ ๆ อย่างเศรษฐกิจสังคมการเมือง ไปจนถึงเรื่องใกล้ตัวอย่างครอบครัวหรือข้อมูลที่เราเสพทุกวัน แล้วท่ามกลางความท้าทายเยอะแยะขนาดนี้ คุณหมอไกรสิทธิ์พอจะมีทางออกหรือว่าแนวทางจัดการให้เราบ้างไหมคะ พอจะมีแสงสว่างบ้างไหมเอ่ย
มีครับ มีทางออกอยู่ครับ หัวใจสำคัญที่คุณหมอไกรสิทธิ์เน้นย้ำมาก ๆ เลยก็คือ การกลับมาดูแลใจของเราเองนี่แหละครับ ต้องฝึกทักษะนี้ให้แข็งแรง เพราะว่าโลกภายนอกเนี่ยมันควบคุมยากจริง ๆ สิ่งที่เราพอจะจัดการได้คือภายในตัวเราเอง
การดูแลใจตัวเอง
ครับ แล้วก็มีแนวคิดแลบที่น่าสนใจมากคือการสร้างสมดุลชีวิตใน 3 ด้าน ก็คืองาน ครอบครัวแล้วก็ชีวิตส่วนตัว ท่านไม่ได้บอกแค่ให้เราแบ่งเวลานะครับ แต่ชี้ให้เห็นว่า 3 ส่วนเนี่ยมันเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้งเลย
อ๋อ ประเด็นเรื่องความเชื่อมโยงนี่น่าสนใจมากเลยค่ะ ปกติเราอาจจะเผลอคิดแยกส่วนกันไป แต่นี่คุณหมอบอกว่าถ้าด้านหนึ่งมันพังอีกด้านมันก็จะรวนไปด้วย มันทำให้เห็นภาพชัดเลยนะคะว่าการที่เราจะรู้สึกว่าชีวิตเรามัน ประสบความสำเร็จหรือมีความสุขจริงๆเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องงานเด่นอย่างเดียว แต่ครอบครัวก็ต้องดีด้วย สุขภาพกายใจส่วนตัวก็ต้องไม่พัง น่าคิดค่ะ แล้วพอจะลงมือทำจริงๆล่ะคะ มีหลักการหรือว่าเทคนิคอะไรที่พอจะช่วยให้เราเริ่มสร้างสมดุลตรงนี้ได้บ้างไหมคะ
ครับ ท่านแนะนำให้เริ่มจากการทบทวนภาพรวมชีวิตตัวเองก่อนครับ ลองมองกว้างๆดูว่าตอนนี้เราให้น้ำหนักกับแต่ละด้านยังไงบ้าง งาน ครอบครัว ส่วนตัว มีเป้าหมายคร่าวๆในแต่ละด้านว่ายังไง จากนั้นก็ลองลดความอยากที่มันอาจจะไม่จำเป็น หรือสิ่งที่มันเกินพอดีลงไปบ้างครับ เพื่อที่เราจะบริหารเวลาซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีจำกัดเนี่ยให้กับทั้ง 3 ด้านได้อย่างเหมาะสมมากขึ้น
ลดความอยากที่ไม่จำเป็น เพื่อจัดการเวลา
ครับ ใช่ครับ แม้ว่าในชีวิตจริงแผนมันอาจจะไม่เป็นไปตามนั้นเป๊ะๆหรอกครับ แต่การมีทิศทางไว้แล้วก็พยายามปรับตัวอยู่เรื่อยๆ เนี่ย มันก็ช่วยได้เยอะมากครับ
การทบทวนตัวเอง ลดความอยากที่ไม่จำเป็นลง เพื่อจัดสรรเวลาให้สมดุล ฟังดูเป็นการปรับมุมมองที่น่าจะช่วยลดแรงกดดันลงได้ระดับหนึ่งเลยนะคะ แล้วในส่วนของครอบครัวล่ะคะ มีคำแนะนำเพิ่มเติมไหม เพราะดูเหมือนจะเป็นฐานที่สำคัญมากๆเลย
ใช่ครับสำหรับครอบครัวนี่สำคัญมาก ท่านเสนอหลัก4ให้ ซึ่งผมว่ามันชัดเจนแล้วก็ทำได้จริงนะครับ คือให้เวลาครับ ให้เวลาที่มีคุณภาพแก่กันจริง ๆ ให้คำชมเพื่อสร้างคุณค่าสร้างกำลังใจให้กัน ให้อภัยอันนี้สำคัญมากเลยครับ ไม่ใช่แค่เพื่อคนอื่นนะ แต่เพื่อปลดปล่อยใจเราเองด้วย และสุดท้ายคือให้กำลังใจกันในยามที่ต้องการ
สี่ให้ เวลา คำชม อภัย กำลังใจ
ครับ การทำสิ่งเหล่านี้สม่ำเสมอ มันเหมือนเราสร้างกรอบป้องกันทางใจให้แข็งแรงจากข้างในครับ เป็นฐานที่มั่นคงทางอารมณ์ ให้เราออกไปเผชิญโลกภายนอกได้ดีขึ้น
สรุปแล้วก็คือการสร้างสมดุลชีวิต 3 ด้าน ทั้งงาน ครอบครัวและตัวเอง ด้วยการทบทวน จัดสรรเวลา ลดความอยากที่ไม่จำเป็นลง แล้วก็เสริมสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่นด้วยหลักสี่ให้ ดูเหมือนจะเป็นแกนหลักสำคัญเลยนะคะ ในการรับมือกับความเครียดในโลกยุคนี้ที่เราคุยกันมา
ถูกต้องครับ เป็นกรอบความคิดแล้วก็แนวปฏิบัติที่ช่วยให้เราตั้งหลักได้ดีขึ้นจริง ๆ ครับ ท่ามกลางความไม่แน่นอนต่างๆ แต่มีอีกประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าชวนคิดต่อนะครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย คือในขณะที่เราพยายามสร้างสมดุลให้งานครอบครัวแล้วก็ชีวิตส่วนตัวเนี่ย เราเคยลองสำรวจลึกลงไปในมิติของชีวิตส่วนตัวของเราเองจริง ๆ จังๆ หรือยังครับ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยอะไรคือสิ่งที่มาเติมเต็มความสุข หรือความหมาย หรือให้พลังกับตัวเราเองอย่างแท้จริง นอกเหนือไปจากบทบาทในที่ทำงานหรือว่าบทบาทในบ้าน การทำความเข้าใจตัวเองในมิตินี้ให้ชัดเจนขึ้นบางที มันอาจจะเป็นอีกกุญแจสำคัญดอกหนึ่งนะครับ ที่ช่วยให้เรายืนหยัดแล้วก็รับมือกับแรงกดดันต่างๆ ได้อย่างยั่งยืนแล้วก็มีความสุขมากขึ้นจริง ๆ ครับ